โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็สู่กับช่องมิกกี้เมาส์ครับคู่สุดเกรียน ใครที่ติดตามผมตอนแรกน่าจะรู้ว่าผมคือใคร ผมคือมิสกี้เมาส์นะครับเพราะตามชื่อคือมิสกี้เมาส์กับคู่สุดเกรียน วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเล่น เกมปลูกผักกันนั่นเอง สองดำเค้นด้วยแล้วคนอาจจะไปดูแล้วไม่รู้ รู้ไหมใช้ Google Translate นะนะ เจ้าของ เจ้าของช่องอ่ะมันฝากผมไว้ มันไปไหนก็ไม่รู้แหละ โอ้สวนมันกากจังวะ อะไรอ่ะมูลเมลอนนิดเดียวเอง เล็กนิดเดียว โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยมูลเมลอนอะไรเนี่ย โอ้แค่นี้เองน้อยอ่ะ ฮะหกพันบีเลยเหรอ หกหกพันบีหกล้านบีเลยนี่วะ โอ้แล้วมันปลูกอะไรบ้างอ่ะ มันสร้างอะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ยแอปเปิ้ล โอ้มันมีต้นอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย อะไรของมันวะ ไหนมันทำเคสหรือเปล่าเนี่ย โอ้มันทำเคสด้วย โอ้ โอ้ อะไรอ่ะมันเรียกอะไรอ่ะ อู้ เขาบอกว่า เห็นเจ้าของช่องมันบอกว่ามันคือเมล็ดโบนบอซัมเนาะ มันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละมันคืออะไรอ่ะพวกนายหรือเปล่าอ่ะ โอ้ยเฮ้ย ไม่มีเสียงตอบพี่อะไรเลย โอ้ย อืมเป็นไพ่กันหรือเปล่าเนี่ยอืมไม่เสียงตอบเลยเลย ซื้อของแต่งบ้านให้มันหน่อยดีกว่า โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ โอ้แอบซื้อหน่อยทุกคนอย่าไปบอกมันนะผมแอบซื้อนิดนึงเอง อืม จุ๊บจุ๊บจุ๊บผมแอบซื้ออย่าไปบอกมันนะโอเคไหมทุกคนโอเคไหม โอ้ยไม่ตอบน่าจะโอเคแหละ อืมผมเนี่ยคือมิสกี้เมาส์ตัวจริง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหล่นอีกแล้ว มันสร้างมายังไงเนี่ยขึ้นไม่ได้อุ้ย ของกากว่ะ ไม่ง่าย แต่งสวนให้มันหน่อยก็แล้วกันนะ อืม มันบอก เห็นมันบอกว่าฝากแต่งสวนด้วย แต่งอะไรก็ไม่รู้ของมันเนี่ย บ้าแต่งสวนนี่ว่า โอ้ยใครว่าแต่งสวนกับมันใครว่าใครว่าแต่งสวนเหมือนมันคอมเมนต์มาหน่อยนะเพราะผมอยากรู้ว่าการแต่งสวนมันพ้นยังไง อ่ะผมเห็นมันแต่งสวนทั้งวี่ทั้งวัน เลยแล้วมันโอ้ย ให้ไหนดูสิอืม โอ้ผมลืมบอกไปผมผมเป็นเพื่อนของมันเองนะผมคือมิกกี้เมาส์ โอ้ยอันนี้น่าจะไม่ได้ใช้อ่ะแต่มันก็ต้องใช้เหรอเนาะ อืม อู้ เอ้ามันบอกให้ฝากแต่งสวนแล้ววันนี้มันสร้างมาไว้ทำไมเอาพี่เหรอ หรือว่ามันอยากให้เราสร้างทั้งสองอ่ะ อาจจะ อู้นี่อะไรเนี่ย อืมถ้าพวกร้านก็ต้องอยู่ข้างล่างดิ ใช่ใช่พวกร้านก็ต้องอยู่ข้างล่าง นี่อะไรอ่ะ รถเหรอ ไม่อ่ะ อืมเห็นมันมีร้านค้าด้วยนี่ มันไม่มีเหรอ นี่ไงนี่ไงร้าน ร้านค้านี่นี่ ไม่รู้ร้านค้าอะไร อืม โอ้ไม่แต่งข้างล่างแล้วมาแต่งข้างบนดีกว่า อืม ถ้าตรงนี้มันยืดมาอีกนิดหน่อยน่าจะดีเดี๋ยวนะตรงนี้เอาเก็บไว้ก่อน อืมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอา อืม โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่งสวนมันยากจังวะมันแต่งยังไงเนี่ยโอ้ย โอ้ยทุกคน โยนน้อยนี่ อะไรเนี่ย จะเหนื่อยกับการแต่งสวนของมันวะ สวน ถึงสวนมันจะไม่ได้ไม่รกรกก็เถอะนะ แต่ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนสวนมันรกมากเลย แต่งแบบนี้แหละคนจะแต่งไม่ได้ละ แต่งแบบนี้ก็ได้นี่แบบนี้พอได้อยู่ เป็นโต๊ะอะนะโต๊ะ ไอ้โต๊ะไม้นี่ทำไงดีเนี่ย ไม่นั่งเล่นตรงนี้เหรอเนี่ย อืม ไม่รู้ว่าจัดให้มันมั่วๆไปก่อนก็แล้วกัน อ่ะ จัดให้มันตรงนี้ นั่งดูแบบนี้ นั่งแบบเหมือนแขกมาแขกมาก็นั่งคุยกันแบบนี้เหรอ อืมอืมอืม โอเคต่อไปก็ตอบเติมต่อเติมอย่างนั้นเหรอต่อเติมอืมไอ้วันนั้นน่าจะไม่ใช้มันหรอกเอาไปก่อนเลย อืมเฮ้ยอย่าไปบอกมันนะอย่าไปบอกมันคือวันเนี้ย วันเนี้ยมิกมิกกี้เมาส์อ่ะ เออกูนั่นแหละใช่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  อย่าไปบอกไอ้เจ้าของช่องนะเจ้าของช่องมันนะเนี่ย โอเคนะทุกคน ไม่รู้ว่าเจ้าของช่องเนี่ยมันฝากอะไร โอเคนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของช่องมันไปไหนแต่มันน่าจะแต่มันน่าจะไปแดกข้าวนะทุกคน อืม อะไรเนี่ย อืมทุกคน อืมผมกะว่าจะทำชั้นสองสักหน่อยเนาะ อืม สวนมันต้องเปลี่ยนแปลงเยอะ สวนมันต้องเปลี่ยนแปลงอีกเยอะเลย โอเค โอเค ผมก็เล่น Roblox ไม่เป็นเหมือนกันแหละแต่ผมจะ เล่นไง เจ้าของเจ้ามันฝากไง รหัสมันก็อยู่ในมือเราไงโทรศัพท์ก็อยู่ในมือเราอุ้ยโคตรสบาย อืมอันนี้ เรารื้อชั้นสองออกแล้วเราก็เอานี้มาใส่ได้ไหม อันนี้อันนี้เอานี้มาใส่ เอาอันนี้มาใส่แทน นี่เอาอันนี้มาใส่แทนได้เลย อันนี้มาใส่แทนนี่ โอเคแล้วก็เอาชาวนา โอเคเอาชาวนามาอยู่ตรงนี้ เอาเหมือนชาวนาอยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้อู้สวยงาม อืมแต่มันไม่มีไฟเลยแฮะ ต้องไปซื้อไฟก่อน โอ้ยเจ้าของช่องมันก็ฝากมาให้แต่งสวนด้วย โอ้ยอะไรของมันเนี่ย ก็รู้อยู่ว่าเราเล่นเล่นโยบอกไม่เป็นก็ยังจะให้เรามาแต่งสวนให้ โอ้ยต้องหาคนสอนเล่นแล้ว อืมจุด อันนี้ไม่ต้องการเอาออกไปเลย ชั้นสองมันน่าจะไม่ต้องการแล้วมั้ง เพราะมันบอกว่าให้ทุบทิ้งทิ้งชั้นสองไปเลยอ่ะ เอ๊ะหรือว่ามันไม่ได้บอกวะ เฮ้ยเอ้ยถ้ามันไม่ได้บอก เฮ้ย ถ้ามันไม่ได้บอกคือซวยเลยนะ เพราะเราทุบชั้นสองไปแล้วอ่ะ คือเราทุบชั้นสองไปแล้วอะถ้ามัน ถ้ามันบอกว่าไม่ต้องทุบอะคือสวยเลยนะคือผมแบบไม่อยู่แล้วนะ คือกูไม่อยู่ด้วยนะกูไม่รู้นะ กูจะบอกว่าคนดูเป็นคนทำนั่นแหละ โอเค โอเคตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ เฮ้ยทำไมมันแต่งสวนยากจังเลย โอเคทุกคน อันนี้น่าจะอันนี้ด้วยนะ โอเค อันนี้สร้างเหมือนฟิลห้อง ห้องแบบห้อง ห้องแบบห้องชาวนาเงี้ย แบบห้อง ห้องแบบโคตรห้องอ่ะ อันนี้คือถ้ามันอันนี้ก็เอามาไว้ตรงนี้ เอามาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ หมุนอันนี้คือหมุน อันนี้คือหมุน โอเค เริ่มเข้าใจแล้วอืม โอเค โอ้ยทำไมมันเบี้ยวจัง โอเคโอเค โอเคโอเค จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเคทุกคน อืม โอเคประมาณนี้น่าจะพอนะ อืมเดี๋ยวนะ ทำไมมัน อืมแอบไปนิดหน่อยก่อน ไม่รู้ โอเค โอเคตอนนี้น่าจะเป็น โอเคพอได้ อืม ไหนเช็คที่อะไรมาขาย อืมไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ อืมเวลามันเป็นบ่ายครึ่งเหรอเนี่ย ทำไมมันชอบให้เรามาถ่ายตอนบ่ายเนี่ยโอ้ย ร้อนก็ร้อนเนี่ย โอเคไฟที่เราซื้อมาเมื่อกี้น่าจะต้องใส่นะ โอเค ก็ต้อง ถ้าเอามา โอเค สวยงาม อืม ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันทำอะไรอ่ะนะ แต่ตรงนี้ก็เหมือนชาวนาผู้เช็คราคาของมันอ่ะนะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ประมาณนี้เหรอหรืออะไรอ่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ก็ โอเคทุกคน โอ้ มันยังเหลืออีกสองไม้นี่วะ คือเราสามารถทำตรงนี้ได้ใช่ไหม โอเค เราสามารถทำ ตรงนี้ได้ โอเค โอเค แบบนี้ ก็แบบนี้ แบบนี้ โอ้โหจุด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  โอ้ผมรู้สึกว่านะผมจะทำตรงนี้ อืม อืมอะไรเนี่ย อืมให้มันแต่งเองเลยดี เลยดีไหมเนี่ย โอเคเราต้องปัดป้ายให้มันด้วยมั้ง โอเคกำลังจะปักนะ ปักป้ายตรง ตรงนี้ก็แล้วกันนะ อืมป้ายกูหายไปไหนเนี่ย อืม อืม เฮ้ย มีป้ายกูป่ะ โอ้อะไรอ่ะฉันฉันหนังสือมันหายไป ไม่ เราทำอะไรขึ้นไปเนี่ย อืมหนังสือหายไปแล้ว เราทำอะไรมัน ทำอะไรลงไปเนี่ย ป้ายก็ยังอยู่ที่เดิมนี่ อืม เออทำยังไงกับชั้นหนังสือคนนี้เนี่ย อืม โอเค โอเคนะทุกคน วะชั้นหนังสือกูหายไปไหนล่ะไอ้สัส ชั้นหนังสือกูล่ะไอ้สัส เฮ้ย ชั้นหนังสือกูหายอ้าวชิบหายแล้วไง แล้วเอากูตายแน่ ไอ้ไอ้มิกกี้เมาส์ทำอะไรเนี่ยอ้าว อ้าวบอกให้แต่งสวนให้ก็กำลังแต่งให้ไง โอ้ยบอกว่าให้แค่มาถ่ายคลิปไง เอล่ะโอ้อะไรเนี่ย ผมนึกว่าบอกให้มาแต่งสวนด้วยนี่ โอ้ย ทำแล้วเมื่อกี้บ่นอะไรอ่ะ หนังสือมันหายดิ หนังสืออะไร ก็ย้ายก็ ย้ายก็รู้เรื่องแล้วเนี่ย อืม แต่ นายมีแค่อันเดียวนะ ก็ไปซื้อสิโง่แล้วเนี่ย โอ้ยทำไมต้องด่ามันเลย นายแน่ใจนะว่ามันได้ เนี่ยได้แล้วเนี่ย เห็นไหม เออซื้อซื้อวิว โอ้ยเห็นไหมโอ้ยไปเลยไปเลยไปเลยขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยก็บอกขอให้สูญสลายไปซะสิ